นี่เหล็กใบผานไถนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบความคมนะครับ นี่ครับ นี่ครับคมมากครับ250 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับราคานี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ สวัสดีตอนบ่ายครับ วันนี้นะครับมีสินค้าเก่านะครับที่ว่าทำขึ้นมาใหม่นะครับสมัยก่อนนะครับเมื่อปีที่แล้วผมเคยเอา มีดแล่ตัวนี้นะครับ มาขายให้กับเพื่อนๆนะครับ ทำมาจากเหล็กใบผานไถนะครับ ชุดนี้นะครับใบผานไถนะครับความคมความแกร่งนะครับเรียกได้ว่าคมนานนะครับ ตอนนี้เป็นราคาพิเศษเลยนะครับ ใบเปล่านะครับ นี่ครับใบเปล่าที่เพื่อนๆเห็นนะครับ250 บาทนะครับ ใบเปล่า250 บาทนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปใส่ด้ามเองได้นะครับ นี่คือราคาถูกมากๆแล้วนะครับ250 บาทนะครับ นี่เรามาทดสอบความคมดูนะครับนี่ครับสวยนะครับ มีดแล่นะครับ คมมากครับ ความยาวของใบมีดโดยประมาณนะครับ อยู่ที่ 6.2 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วนะครับ สันเป็นสันบังคับนะครับเพราะว่ามีดแร่เป็นมีด เหล็กใบผานไถเนี่ยเป็นใบผานบางนะครับอยู่ที่3 มิลนะครับ3 มิลไล่ปลายมีดแร่ไม่จำเป็นต้องหนานะครับ ยิ่งเบายิ่งใช้สนุกนะครับเอาไว้ซอยจุไว้ ปาดเนื้อซอยเนื้อนะครับแล่เนื้อเลาะเนื้อออกจากกระดูกอะไรเงี้ยนะครับ อย่างใบที่2นี่ดูเหมือนจะยาวกว่าเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ เอาวัดจากตรงโคนนี้นะครับ นี่อยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 เกือบ 2.2 นะครับ นี่เหล็กใบผานไถนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบความคมนะครับ นี่ครับ นี่ครับคมมากครับ250 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับราคานี้นะครับ ถูกมากๆนะครับเฉพาะค่าแรงค่าแก๊สค่าไฟก็จะไม่ได้แล้วนะครับ ค่าเหล็กนี่ก็โลประมาณโล40นะครับใบผานที่ว่า ใบกว้างๆอย่างกับกระทะครับ เอาละครับ ถูกมากๆแล้วนะครับไหนจะ ค่าขึ้นรูปนะครับค่าตีมือค่าเจียค่า ขัดกระดาษทรายขัดฝอย เปิดคมโอ้โหนานานะครับต่างๆนานานะครับ เอามาดูใบนี้นะครับ ความยาวโดยประมาณนะครับ 5.8 นิ้วนะครับ นี่กำลังดีน่ารักเลยนะครับใบนี้นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ชวบชวบนะครับชวบชวบชวบนะครับ ชวบชวบนะครับ ซืบนี่ช้าๆนะครับ ชุบนะครับ ใบต่อไปนะครับตัวนี้ก็จะสั้นกว่าเพื่อนนะครับ นี่ 5.8 นะครับเท่ากับใบเมื่อกี้นะครับ เท่ากับใบเมื่อกี้ นี่ครับ นี่ครับ250 บาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ เอ้ารีวิวอีกใบหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อยู่ที่6นิ้วนะครับ6นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นะครับ โดยประมาณจะประมาณนี้ครับ 5.8 6 นิ้ว 6.2 ไม่เกิน 6.5 มั้งครับ เดี๋ยวลองดูใบนี้ ทรงคล้ายๆทรงเดบะเหมือนกันใบนี้นะครับ 6.2 นะครับใบนี้ 6.2 นิ้วนะครับ ความกว้างนี่จะเท่าๆกันหมดนะครับ 2.1 ไม่เกิน 2.2 นะครับ เอามาดูครับความคมของใบนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้ยนี่เสียงหวานเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห เพลินเลยนะครับ เอา ระวังนะครับระวังโดนมือนะครับนี่ครับ250 บาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ทักทายมาได้เลยนะครับ มีดแร่ใบผานไถนะครับ250 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับโอเคครับวันนี้ขอจบตัวลา ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ